ถ้ามีโอกาสเข้ามาดูงานที่ทำไปแล้วนะ งานสะพานนะฮะ ยูเทิร์น ก็มีโอกาสเข้ามาดูงานที่ทำไปแล้วนะ นี่ก็เป็นงานที่เราทำอยู่นะ ที่เราทำไปก่อนหน้านี้นะ ส่วนที่เราทำก็เก็บงานกันจบหมดแล้วนะ ก็ไม่เหลือให้เก็บงานแล้ว แล้วก็ทีนี้ก็เหลือแต่ว่าเราจะย้ายลูกน้อง ย้ายทีมงานครับกรุงเทพกัน เก็บงานกัน ชุดเก็บงานกันเยอะแยะ อันนี้ที่เพชรบุรี งานสะพานยูเทิร์นเรา เดี๋ยวออกมาได้สวยนะ เก็บงานก็จบกันไปสะพานหลายสะพานแล้วนะ